ถึงแม้ว่าปีนี้นะคะโควิดจะทำให้น้องๆไม่สามารถได้สอบ IGCSE และ A-Level ค่ะ แต่เรามีคำแนะนำดีๆ มาแนะนำสำหรับน้องๆที่ต้องเตรียมไปต่อค่ะสำหรับน้องๆกลุ่มแรกนะคะ น้อง Year 11 และน้อง Year 13 ที่ยังไงก็ต้องสอบจบ IGCSE และ A-Level ปีนี้ให้ได้ อย่าลืมว่ายังไงเราก็ยังต้องได้เกรดจากโรงเรียนค่ะ ดังนั้นการเตรียมสอบต่างๆ ที่โรงเรียนจัดให้สอบเพิ่ม Center Exam เป็นเรื่องจำเป็นมากๆ ที่น้องๆจะต้องเตรียมความพร้อมเพื่อไปสอบแล้วเอาคะแนนดีๆมาให้ได้ค่ะ ดังนั้นค่ะ อย่าลืมถ้ายังไม่พร้อมเข้ามาทำ tuition หรือว่าเรียนเสริมนะคะ กลุ่มที่ 2 ค่ะ น้องๆที่เตรียมจะสอบ Early Exam หรือสอบล่วงหน้าในรอบเดือน May June นี้ น้องๆเตรียมพร้อมมากันแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าการสอบไม่เกิดขึ้น ดังนั้นน้องๆจึงเลื่อนไปสอบรอบหน้าได้ ไม่ว่าจะเป็นรอบเดือน October November หรือรอบเดือน January ค่ะ ดังนั้นอย่าปล่อยให้เวลาเสียเปล่าค่ะ ฟิตความพร้อมเพิ่มเติมสำหรับการสอบให้เข้ามาทำ tuition เสมอ แล้วก็ฝึกทำ past paper ตลอดเวลาค่ะ และเผื่อไว้ค่ะ ในกรณีที่แย่ที่สุดนะคะ น้องๆ คนไหนคิดว่าการสอบ IGCSE หรือ A-Level รอบนี้ คะแนนจะต้องออกมาแย่แน่ ๆ เลย เรายังมีการ regrade ได้ใหม่ หรือแม้กระทั่งออกมา homeschool ค่ะ โดยรายละเอียดต่างๆ ในการเตรียมสอบใหม่ หรือว่าการทำ homeschool ในระดับ IGCSE และ A-Level ทางครูตู่ค่ะ ได้ให้คำแนะนำและมีความเชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าตัวเองหมดหนทางค่ะ นัดเข้ามาคุยกับทีม consult ของทีมครูตู่ทีม APSthai ได้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ในทุกวิกฤตค่ะ มีโอกาสอยู่เสมอ น้องๆลองมองหาทางเลือกและมองหาตัวช่วยนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความผิดหวังค่ะ